สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนก็อยู่กันที่วนอุทยานภูบ่อบิดจังหวัดเลยค่ะ มีนทอดูอี มันเป็นเหมือนเป็นมวลอยู่ตรงเนี้ย
มันมีขยะหรือเปล่า
โคตรเดือด เราจะขึ้นไปบนโน้นบนโน้นบนโน้น เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ตกข้างบนกันนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นข้อห้ามในการใช้พื้นที่วนอุทยานภูบ่อบิดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดพักอยู่ตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าเป็นร้านเครื่องดื่มอยู่หนึ่งร้านก็จะมีพวกยาหม่องยาดมอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนี่ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็เริ่มเดินขึ้นมาข้างบนแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสามสิบหกนาที เราจะดูกันว่าหกร้อยเจ็ดสิบเมตรจากด้านล่างจนถึง จุดชมวิวด้านบนเราจะใช้เวลากี่นาที วันนี้พระอาทิตย์ตกประมาณหกโมงเย็น เราเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบนาที ขอบคุณค่ะ เราเดินขึ้นมาแค่นี้ เหนื่อย ปวดขาด้วย มันชันเหรอ
เราต้องวิ่งขึ้นหรือเปล่า
สิ่งที่ต้องเตรียมข้อแรกก็คือยากันยุง ข้อที่สองก็คือร้านนวดหลังจากที่ลงไปแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่สองของเรานะ ครั้งแรกเรามาเราถึงค่ำเกือบไม่เห็นพระอาทิตย์ตก
ว้าว
สวยนะ ดูดิ พระอาทิตย์อยู่ตรงนั้นแล้วเราต้องรีบไป โอ้ โอ้ มันครึ่งหรือยังเนี่ยว่าแล้วทำไมคนอื่นบอกว่า ฉันไม่ไปเด็ดขาด ดูดิ ดูกิ่งไม้อันนี้มันตัดกับพระอาทิตย์โคตรสวยเลย เราแวะถ่ายแล้วรูปกลางทางดีกว่า แชะ ทางข้างหน้าคือมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ตอนแรกมันจะมีเหล็ก แต่ตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้ เหมือนเราผจญภัยเลย
ตรงนี้คือจุดไหนเนี่ยตรงนี้ ฮะ ไม่เราหยุดเราถึงข้างบนหรือยังนี่
ขอน้ำหน่อย ฮัลโหลเมืองแห่งทะเลภูเขา เราจะมองเห็นภูเขาของจังหวัดเลย จังหวัดเลยมันล้อมรอบด้วยภูเขาอยู่แล้ว แล้วมันก็จะเป็นชั้นๆชั้นๆมองไปมันก็เหมือนแบบคลื่นทะเลอะแต่นี่ก็เป็นคลื่นภูเขา หาดูได้ยากมากๆเลย
สวยมาก
แล้วก็สวยมาก ตอนนี้เรามองลงไปก็คือตัวเมืองเลยทั้งหมดเลยนี่ ดูดิ ถ้าในตอนกลางคืนเราก็คงจะได้อีก feel นึงก็คือเป็นแบบ feel แสงไฟเนาะ มีนตอดู ตดไว้อะมันเหม็นอะ ว่าแล้วหยุดทำไม นี่คือตดไว้ตรงนั้นอะแล้วก็เดินมาแล้วคนเดินมาตรงนั้นมันเป็นเหมือนเป็นมวลอยู่ตรงเนี้ย
มันมีขยะหรือเปล่า
คนเดิน เขาจำได้กลิ่นตัวตัวเอง
มันมีถังขยะเยอะด้วยแหละตรงนั้นน่ะ
ไม่ ไม่งั้นติ๊กจะวิ่งหนีทำไมติ๊กก็ไม่ปฏิเสธสักคำด้วย โอ้ยเห็นจะ พลังลมปราณทั้งหมดที่มี อ้าว พระอาทิตย์ไปไหนอะ เมฆมันบังอะมันมีฝุ่นอะ เราอยู่บนยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูรอบๆว่ามันมันมีอะไรบ้าง ก็คือตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการปรับปรุงก็เป็นแบบก่อสร้างเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ก็เลยจะไม่ค่อยสะดวกหน่อย ข้างบนนี้มันเป็นเหมือนจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา ก็คือนี่เราจะเห็นพื้นที่โดยรอบของจังหวัดเลยทั้งหมดเลย ข้างบนนี้ก็สวยนะคะ คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมา แต่ว่าการเดินขึ้นมาก็ต้อง ระวังหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้เรียบลื่นอ่ะ มันมีทั้งหินทั้งอะไรเงี้ย เราต้องเดินระวังระวังนิดนึง นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวภูเขา การเดินทางเข้ามาที่วนอุทยานภูบ่อบิดนะคะ ก็ไม่ได้ยาก ก็เป็นถนนหลักเปิด จี พี เอส เข้ามาตามปกติเลย แต่จะมายากตรงตอนเดินขึ้น เราเดินขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงอะ เดินขึ้นคือมันไม่ได้ไกลมาก มันไม่ถึงโลนึงด้วยซ้ำ แต่ว่ามันชันอะแล้วมันก็เป็นหินหินแบบเนี้ย มันก็เลยมีความเหนื่อยพอสมควร แต่ขึ้นมาก็คุ้มนะ ข้างบนบรรยากาศดีมาก ก็เห็นตัวเมืองในตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แต่วันนี้เราพลาด ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตก ไม่ใช่ว่าขึ้นมาไม่ทันนะ แต่มันเหมือนมีหมอกหรือพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วทีนี้มันก็กลืนกินพระอาทิตย์ไปเลย มองไม่เห็นเลย แต่ท้องฟ้าก็สวยมากเหมือนกันนะ อืม ที่นี่ก็เป็นเหมือนจุดที่ชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตก ตอนเช้าก็ดูหมอกได้ด้วย ใช่ไหม ตอนพระอาทิตย์ขึ้นก็ขึ้นฝั่งนี้ไง ตกก็ตกฝั่งนี้ ก็ตอนเช้าก็ต้องวางแผนกันดีๆ ถ้าใครที่เดินช้าหน่อยก็อยากให้เผื่อเวลา สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย การเตรียมตัวก็อย่าลืมพวกยากันยุงกันแมลงอะไรอย่างงี้ เพราะว่าข้างบนแมลงมันเยอะ แล้วก็มีผึ้งมีอะไรนี้ สำหรับการที่จะมาเดินที่นี่ก็ต้องเตรียมพร้อมนิดนึงเรื่องชุดเรื่องรองเท้าอะไรเงี้ย น้ำดื่มเอยอะไรเอยพวกไฟฉายอะไรเงี้ย ช่วงนี้เขาปิดไฟเราก็เลยต้องเตรียมไฟฉายมาด้วยเผื่อตอนลงมันมืด อยากให้ระวังระวังกันนิดนึง จริงๆเรามองไปตรงเนี้ยมันพอมันหมดหน้าที่ของพระอาทิตย์แล้ว พระจันทร์ก็ยังไม่ขึ้นมาช่วงเวลานี้มันสลัวสลัวแล้วแสงไฟมันสวยมากเลย เหมือนดาวบนดินเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ จะเดินลงแล้ว